สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกกูทุกคนด้วยจ้าเด้อมื้อนี้เจ๊ตังก็ได้ถอยรถออกจากเฮือน พาเพื่อนๆไปเบิ่ง อันนี้คือถนนหน้าบ้านเจ๊ตังเนาะ ถนนหน้าบ้านค่ะ อันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปพุ่นแล้วไปหาหมู่พวกอยู่บ้าน พุ่นละ เขาเจ้าพากันเต้นกันฟ้อนกันหรือยังเนาะ บุญเดือนสี่บ้านมหาชัยพุ่นละค่ะ ไปไปไปน้ำกันเด้อสุขุสุขคนเด้อจ้าเด้อ เจ๊ตังก็ขับรถไปก่อน ขี่ผ่านอันนี้เป็นบ้าน บ้านเจ๊ตังเนาะนี่เนาะ อันนี้เป็นโรงเรียนข้างซ้ายก็จะเป็นโรงเรียนข้างขวาก็จะเป็น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมหาชัยนะคะแล้วก็จะเป็น ถัดมาอีกก็จะเป็น สำนักงานเทศบาลตำบลมหาชัยนะคะอยู่ฝั่งขวาแล้วก็ติด ติดด้วย สถานีตำรวจภูธรแสงบาดาลหน่วยบริการประชาชน อ้าวเจ้าก็ไปตีละข่อยก็บ่ได้ไปไวเนาะ อันนี้เจ้าผัดไปจอดเบรกให้ข่อย <laughs> โอ้ ก็อยากหัวอยู่ จะให้ข่อยจอดข่อยเจียดให้จังได้ เนาะค่ะเนาะพาเพื่อนๆขับรถกินลมชมวิวนี่แหละ ข้างบ้านเราไปนี่แหละ เพื่อได้ไปยาวไปยังกับไปยาวน้ำกันเนาะจ้ะ เอาไปเจ็บท้องได้ไหมเนี่ย กินค่ะนั่นหลายเจ็บท้องกินบักม่วงหลายพี่น้อง เมื่อกี้นี้ไล่สดเนาะ พาเพื่อนๆเราไปดูบ้านมหาชัยก่อน มันเป็นบ้านเก่าแต่ก่อนเจ๊ตังก็เคยเคยอยู่บ้านนี้นะคะแต่สังเกตดีๆนี่บ้านเจ๊ตังนี่ มันจะอยู่เอ่อ ตีนภูเขาไหมคะ อันนี้เขาทำอะไรก็ไม่รู้นี่ เขามาหยอดมองนั่นมองนี่จักเขาเฮ็ดตำแหน่งอีหยังบ่รู้นี่ ถนนหนทางนี่เอายางบักตอยมาขีดมองนั่นมองนี่ จักเฮ็ดหยังให้ติดรถคนเลยนี่ โอ้ยเนาะ พระเจ้าเฮ็ดหยังเนาะบ้านนี่ติดรถข่อยเบิด ยางบักตอยมันจะได้เนาะบ้านนี่ ข่อยก็งงนำหมู่เจ้าอยู่ เฮ็ดหยังให้ ยางบักตอยมาหด พระเจ้าหดเฮ็ดหยังวะงง งง ยางบักตอยติดรถคนเบิดเฮ็ดแบบนี้ โอ้ย เซ็ง เซ็งเป็ดข่อยแฮ่งคานล้างรถอยู่ มาฮอดแล้วบ้านมหาชัยหมู่ที่สองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านมหาชัยหมู่ที่สอง จะมาหา เบิ่งก่อนว่าเข้าเจ้า พากัน ฟ้อนหรือยังยังบ่ฟ้อนดอกเนาะ ยังบ่เอาดอกสงสัย เดี๋ยวขี่ไปเบิ่งสถานการณ์ก่อนว่าเขาเจ้าสิไปทางไหนบัดนี้ เอ้า เจ้าแห่ช้างไปทางไหนน้อ เจ้ายังบ่แห่ค่ะ โอ้ย